กับช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ น้องวันใหม่อนันตยา ลำเพลินโชว์เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ ย้ายสังกัดมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้องวันใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์สวัสดีค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้ก็น้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแค่น้ำโขงมันเหนือสาวคงเทียมมือนี้คนรักลายืนทั้งฟ้ามันเบิดแหงลาจอยมีไม่จอยผสมรอของหาคำสัญญาบอกมีความหมายจักหน่อยไม่ว่าสิฮักดังภาพเปลี่ยนสีบ่ลบรอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นทาง ยืนคอยท่าเพียงที่ผ่านแสงขึ้นงามเด่นเห็นแล้วอดเจ้ามันแล้วหรือใจถ้าต้องไว้มีไม่คบแขนท่านว่าแฟนวันนั้นเรื่องราคนมาหาน้ำตาย้อยลังที่ต้องนั่งลงผสมรองหาแค่ตะวันแดงคู่รักวันใหม่ภาพแดงสดใสบอกไกลงามตา มีคนยังเดียวได้เมื่อนี้หาใครถ่ายรูปบ่เป็นท่าใจบ่มันแน่นคือสีแต้มฟ้าบอกไว้บางหน้าไอ้นอใจชาหมดความหมายคือบอกถึงแสงความหาอ่อนแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเป็นสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนจะเปลี่ยนไปดวงเดียวของตั้งหัวใจน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตามหัวใจตึงลมหนาวตามหัวใจเจ้าอย่างคนที่นิ่งก็ยังอายบ่อยู่คำพูดมันก่อนเจ้าเจ้าหนาวหอนตึงใจกันมีวันก่อนมาไหลลงมาดูเสียงเพลงกูเจ้าที่หวานช้ำใจจะดำช้ำช้ำลงใจ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายนะ เอาต่อผลงานเพลงที่สองกันแล้วกันค่ะภาพวันที่อายลืม เอาลูกไปก่อนแล้วกันนะคะเด้อ งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นขอบคุณเสียงแคนน้องยังจำได้เสมอ ความร้านโอทอผ้าไหมจากหลายอำเภอ ร้านเฟอร์นิเจอร์อายังพอน้องชมดู งานผ้าไหมพี่กลายขันมาเสียงนาฬิกาใส่แขนให้น้องเรือนโอเสื้ออินทผลัมโบราณนั่งกินแค่โพ มาพอลำโอแต่งงานอายพา ลงแล้วมาเที่ยวงานไม้ช้ำใจแล้วมาเที่ยวงานไอ้เกียรติแต่ผู้ใดของแคนพี่กายไอ้ของแค่น้องพี่ห้องสองไอ้ของแคนไปเที่ยวเห็นปังตาห้องนั้นกอดที่เขากอดเดียวกอดเดียวกอดเดียวไม่ลืมน้องรักษา งานพาไม่เคยไปด้วยกันไอ้คงลืมกันต้องเอานั่งบนเรือนอายน้องคนไอ แต่ผู้ให้น้องพี่กลายรักมาสลายงานไม่ปีนี้น้อง บอกรักพี่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่พี่ไก่ไอ้จำเป็นนัดลงรักปันไว้แต่งกับพี่เขาน้องนี้ใจไอ้ซ้อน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 ใจน้องไอ้รักสลายเขาในกายไอ้ก่อนหน้าขอทั้งที่ข้างให้เขาสอนให้เขา สอน ลานา งานผ้าไหมเคยไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสองเขานั่งบนเรือนอายขอบคุณอายเด็ดแต่ผู้ให้น้องพี่กายรักมาสลายงานไม่ปีนี้น้อง เรา บอกรักพี่ไดโนเสาร์ผู้เวียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่พี่กายไอ้จำในนั้นลงฮักมันมาได้แต่งกับพี่เขาน้องหนีดึงใจไอ้ซ้อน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 ใจน้องไอ้รักสลายเขาในกายไอ้ก่อนหน้าขอทางที่ข้างให้เขาสอนให้เขา สอน เออ ลานา ขอบพระคุณค่ะ
ส่งต่อที่น้องหมิวชนทิชา
ตามหาทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านนี้สิน้องก็อยากตามหาเที่ยวไปทางทิ้งชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆถึงมายังได้นางแม่นก็รอก็ยังเห็นมาพออายมารอไปน้ออยู่ข้าง นัดกันอยู่กับไฟเด้อนัดกันอยู่กับไฟเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้วเลยไปเอาให้บ่เศร้าเจ็บแต่เราเขามาเป็นน้องอินโดอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาเห็นสัญญานะเธอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เจ้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านนี้สิน้องก็อยากตามหาเที่ยวไปทางทิ้งท่าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้ๆถึงมายังได้ละก็แค่ก็รอก็ยังเห็นมาพออายมารอไปน้อยอยู่ข้าง นัดกันอยู่กับไฟเด้อนัดกันอยู่กับไฟเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้วเลยไปเอาไปบ่เศร้าเจ็บแค่เราเขามาเป็นผู้น้องอินโดอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาเห็นสัญญานะเธอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย
เสียงตบมือสดๆให้กับเด็กน้อยอายุ13 ปีเด้ครับพี่น้องคัดมาใหม่ๆปัดมา เมื่อนี้เมื่อเปิดโตมากแต่เมื่อวานนี่นะครับพี่น้องเปิดโตอย่างเป็นทางการครับกับน้องวันใหม่อนันตยานะครับผมเขาสังกัด สาวหน่อยและเพื่อนโชว์นะครับผมใหญ่โยกใหญ่มาจากสาวหน่อยเพชรบ้านแพงเอาอีลาฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องทางอุบลราชธานี
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ทางอุบลราชธานีด้วยค่ะเด้ออีหลากาน้องวันใหม่อนันตยานะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ฝากอีพ่ออีแม่ซอยหักซอยแพงอีหลาน้ำแม่ด้วยค่ะเด้อ
เอามาสั่นแท้ นะครับผมกับฝากไว้นั่นเป็นเรื่องครับพี่น้อง ลูกหลานนะครับผมอายุ 13 ปีครับพี่น้องการวาดการฟ้อนนะครับผมสำหรับน้องวันใหม่อนันตยาฝากไว้ในความรักความแพงความเมตตาจากพี่จากน้องรักน้อยแต่ขอให้รักนานๆนะครับผมเอาบัดนี้เดี๋ยวจะให้อีลาหน่อยนะครับผมไปเปลี่ยนสุดเพชรงามๆนะครับผมที่พี่น้องได้รับชมในช่วงรับเป็นเรื่องนะครับผมอ่ะอีลาไปนะครับผมเดี๋ยวรับ